สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างอินโฟกราฟิกนะครับแบบ interactive นะครับโดยใช้ Canvas ใน Gemini นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับก็มาที่ Gemini ของเรานะครับ ทีนี้นะครับก็ให้มา คลิกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับเนี่ยนะครับให้ขึ้นสีฟ้านะครับว่า Canvas ใช่ไหมครับจะเขียนว่าสร้างเอกสารและแอปจากนั้นก็พิมพ์ prompt ของเราไปนะครับ ผมว่าให้เขาทำภาษาไทยนะครับอะ กดส่งนะครับปุ๊บเขาทำการสร้างให้เรานะครับปุ๊บ ขึ้นข้อมูลมาก่อนนะครับเป็น ตัวอย่างนะครับ หรือถ้าเรามีข้อมูลของเราก็คือ นำมาใส่ในนี้ได้นะข้อมูลที่เรามีนะครับ จากนั้นนะครับก็ เนี่ยมาติ๊กตรงคำว่าสร้างเนี่ยนะครับ มันจะสร้างได้หลายแบบเลยนะครับ ทั้งหน้าเว็บอินโฟแบบทดสอบแล้วก็ ภาพรวมเสียงนะครับให้ทำเป็นเสียงนะครับเป็น broadcast นะครับ อันนี้ก็เป็น info นะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกให้เป็นว่า info นะครับ และดูนะครับว่าเขาจะสร้างให้เราได้หรือไม่นะครับ สมมติมีข้อมูลนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ ai Gen ให้เราเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ออกแบบได้สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ เอามากดดูได้นะครับ นำไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรา มีข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ ให้เขาออกแบบทำให้น่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการใช้นะครับก็ นี่นะครับ กดแชร์นะครับ ปึ๊บ จะได้เป็น ตัวลิงก์เว็บนะครับ ก็ทำการคัดลอกลิงก์หรือว่า จะแชร์ผ่าน แอปต่างๆได้เลยนะครับ เช่นผมจะลองคัดลอกลิงก์นะครับ ทีนี้ผมมาอีก ที่หนึ่งนะครับ ปึ๊บ ก็เอามาวางนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น gemini google นะครับ นี่นะครับ สมมุติมาวางนะครับ อันนี้เป็น preview นะครับ ที่เราไว้ดูนะครับ แล้วถ้าถูกใจสามารถ คัดลอกตัว Canvas ไว้ใช้กับ อีกเมลหนึ่งได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับ Canvas ใน Gemini นะครับ ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ